คุณนราวดีนะครับ อายุ สามสิบห้า ตกงานมาเป็นปีแล้วค่ะ อันนี้ถือว่าไม่รู้หรือเปล่านะ สับสนมากควรจะทำงานเกี่ยวกับอะไรถึงจะดีคะ
อืม
ถ้าธุรกิจควรทำอะไรหาเงินผ่อนบ้านคะ กลัวไม่มีเงินผ่อนค่ะ กลัวโดนยึด คุณนราวดีเนี่ย
คุณนรวดีเนี่ยเขาเป็นคนอินดี้และเขาเป็นคนมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงเขาจะเป็นคนไม่ชอบอยู่ในกรอบ
อืม ค่ะ
ในเกณฑ์ในสิ่งที่คนอื่นเขาสั่งมาให้ทำตามสั่งไม่ชอบ
ครับ
อืม
เขาจะเป็นคนชอบทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะทำเขาก็จะทำไม่อยากทำเขาเขาจะเป็นคนมีความอดทนแต่ไม่สูงสุด
ครับ
อืม
ดังนั้นพี่นราวดีเนี่ยจะต้องทำธุรกิจเกี่ยวออนไลน์จะดีค่ะ
อืม
ซื้อมาขายออกจบไม่ต้องมีพันธะผูกพันไม่ต้องไปดูแลซ่อมแซม
อืม
อืมอืม
ต่ออะไรเงี้ย ไม่ต้องไปต่องานยาวๆเงี้ย
อืม ให้มันผ่านแล้วจบไป
อย่างนี้ถือว่าผีซ้ำด้ำพลอยไหมครับ สามห้า
คือเป็นช่วงดวงเปลี่ยนของพี่เขาค่ะ
อ๋อ
อืม